พี่มินค่ะกับหนังผีเรื่องแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็เรื่องแรกก็เป็น เป็นตัวละครที่น่าตื่นเต้นนะผมเพราะต้องย้อนกลับไปเป็น เด็กนักเรียนชั้นม.4 อีกครั้งครับก็ถือว่าเราจบมานานแล้วก็สนุกครับเรื่องนี้
ได้มาใส่ชุดนักเรียนอีกครั้งเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกอึดอัดหน่อย <laughs> เราเล่นเราเล่นก็รู้สึกว่าเหมือน เราเวลาเราใส่ชุดนักเรียนแต่ละครั้งอ่ะเรารู้สึกว่าเราคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงแบบบรรยากาศตอนที่เรายังอายุแบบ15-16ครับผมแบบคิดถึงมาก
อืม อืมได้ย้อนกลับไปอยู่ม.4 อีกครั้ง
ใช่ครับม.4 ครั้ง
มันต้องแบบไปแบบติวไปติวไปอะไรอย่างเงี้ยมันแบบคิดถึง moment นั้นยังไงบ้าง
ก็ เหมือนเรา มีเวิร์กช็อปครับผมแล้วก็ได้ทำการเข้าตัวละครแล้วก็ได้ออกมาแสดงแบบว่าให้ทุกคนได้เห็นครับผมซึ่งคิวแรกนี่คือผมยังไม่เข้า character เลยก็โดนแบบว่ายังไงครูก็แบบว่าบอกว่าเออเราต้องเล่นให้เป็นเด็กกว่านี้เราต้องเล่นให้แบบเป็นสายหนังเพราะแบบส่วนมากมินแสดงละครไงอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องปรับนิดหน่อยครับ
อืมข้ามมาสายหนังครั้งแรกเลยไหมคะกับเรื่องนี้
อะไรนะครับ
มาสายมาเล่นหนังครั้งแรกใช่ไหมคะเรื่องนี้
การมาเล่นหนังครั้งแรก
ใช่ครับเรื่องแรกเลยครับเรื่องนี้
ไปมายังไงถึงได้มาแบบ character กับเรื่องแรกก็เป็นหนังผีเลย
ครับผมก็จริงๆเป็นคนที่ ชอบดูหนังผีอยู่แล้วตั้งแต่เด็กครับผมแล้วก็ซึ่งเวลามีคนมาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยแบบอยากเล่นบทอะไรเราก็บอกตลอดว่าแบบเอออยากลองเล่นแบบหนังผีดูก็ได้เล่นสมใจแล้วครับ
อืมพอมันได้เล่นจริงๆมัน อย่างที่เราคิดไปไหม
ก็สนุกครับผมแต่จริงๆก็แอบน่ากลัวเพราะแบบเป็นสถานที่ที่แบบว่ามีเหตุการณ์ที่แบบว่า connect กับเรื่องจริงๆด้วยครับผม
อืม
อ่ะบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไง
เหตุการณ์บรรยากาศยังไง
ก็ไม่รู้ครับผมได้ยินเสียงอะไรผมวิ่งก่อนเลย <laughs> ในนั้น
เออ
หมายถึงอะไรนี่คือชีวิตจริงหรือว่าในหนัง
หมายถึงหมายถึงหมายถึง
ในหนังครับตอนถ่ายจริงๆครับผมเพราะมันเป็นสถานที่ที่แบบว่าเออผมก็ได้ยินเรื่องเล่ามาในกองเขาก็เล่าว่าแบบเออมีคนเจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยเวลาผมได้ยินเสียงอะไรผมวิ่งวิ่งแน่นอนครับ
อันนี้คือสรุปว่าเราคิดว่าเราเจอหรือว่าเราได้ยินไปเอง
ผมไม่ได้เจอคนอื่นเจอแต่ผมวิ่งไปก่อน
เป็นคือมีคนมาเล่าให้ฟังหรือเราเองก็หา detail ในสถาน
คือผมเป็นคนชอบฟังชอบแบบว่าชอบดูอยู่แล้วผมก็เลยถามไปอะไรอย่างเงี้ยเวลาแล้วยิ่งคนรู้ว่าเราอยากรู้อะเขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแบบเออเนี่ยเมื่อวานเจออย่างงี้นะวันนี้เจออย่างงี้เอาแบบมีภาพประกอบด้วยอย่างเงี้ยผมก็แบบอ๋อโอเค
อ่า
ดีที่ผมไม่เจอแต่คนอื่นเจอนะ
อ่ะพี่ๆในกองเขามาเล่าอะไรให้ฟังบ้าง
ก็มาเล่าว่าเนี่ยแบบว่ามี extra ครับที่แบบว่าอยู่ในซีนประมาณกี่คนไม่รู้จำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่พอนับจริงๆอ่ะมันเกินจำนวน extra นั้นจริงๆใช่แต่ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้เจอจริงๆนะผมแบบได้ยินมาครับ
เออ แต่เราต้องมูต้องอะไรบ้างไหมก่อนที่เราจะไปถ่ายทำอะไรแบบนี้
อ๋อก็ไหว้ครับผมไหว้แบบศาลพระภูมิข้างหน้าครับผมเพราะแบบมันเป็นโรงเรียนที่แบบว่าโรงเรียนวัดแล้วอยู่ข้างๆวัดจริงๆด้วยแล้วก็ตอนแบบว่าเหมือนเวลาที่แบบถ่ายซีนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่แบบมัน เหมือนยังไงเหมือนกับที่โรงเรียนเกิดขึ้นครับผมก็ต้องแบบถ่ายเสร็จก็ต้องแบบยืนทำความแบบไว้อาลัย1นาทีครับผมจริงๆ
อืม เห็นเมื่อกี้แบงค์พูดว่ามันมีการติดอารมณ์กลับไปด้วยเราอะเป็นบ้างไหม
อ๋อผมไม่ค่อยเป็นนะผมวิ่งอย่างเดียว <laughs> ผมไม่ค่อยเป็นครับ
เออเน้นเน้นเร็ว
เน้นเร็วครับผม
เน้นเน้น
วิ่งไวเลยครับ
วิ่งไววิ่งไวไว้ก่อน
ครับผม
อืมก็คือเราเคลียร์ตัวเองได้ทัน
เคลียร์ตัวเองได้ทันครับ
อืมมีอุบัติเหตุในกองอะไรบ้างไหมคะ
เออไม่ค่อยมีครับ
ไม่มีเราเน้นวิ่งอย่างเดียว
ใช่ครับไม่ค่อยมี ใช่ครับ
ให้ฝากหนังเรื่องนี้หน่อย
<laughs> ครับผมก็ ฝากเรื่อง The Tutor พี่วรรณมาสอนด้วยครับก็ทุกคนนะครับผมทั้งผู้กำกับนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนครับเต็มที่กับเรื่องนี้มากครับผมแล้วก็เป็นหนังที่แบบ ถ้า teaser ปล่อยไป5โมงเย็นของวันนี้ครับผมว่าทุกคนน่าจะแบบชอบกันนะครับผมก็ฝากด้วยครับ15พฤษภาคมนี้ครับ
อืมได้ข่าวว่าได้รับอุบัติเหตุ มันเกิดอะไรขึ้นคะที่ออกข่าวมาว่าคิ้วแตก
ปิงไม่ใช่ผมนะไม่ใช่
ปิงแตก
อ๋อครับผมก็ เป็นอุบัติเหตุเฉยๆครับ
เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อก็ เป็นตอนที่น้องจะไปซื้อไอติมครับผมแล้วก็เหมือนน้องแบบสะบัดหัวขึ้นไปชนพอดีแล้วก็ เป็นเรื่องครับผม
อืม เย็บเยอะไหมคะ
เยอะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่แต่ประมาณเยอะ20 อัพมั้งครับ เอาผมไม่ได้อยู่เหตุการณ์ตอนชนนะครับแต่ผมแบบว่าคือหลังจากเกิดเหตุแล้วผมก็ถึงรู้อะไรเงี้ย
อืม
อ๋อซ้อมแฟนมีตครับตอนนั้นซ้อมแฟนมีตกัน
อืม แล้วสงกรานต์ที่ผ่านมาไปไหนกันบ้างไหม
สงกรานต์ที่ผ่านมาไม่ได้ไปไหนครับเข้าฟิตเนสอย่างเดียว
อืมอุ๊ยมันจะมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีครับผมชอบเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็แบบเหมือนว่างๆด้วยไม่มีงานก็เลยแบบไปฟิตเนสครับ
เห็นหลายๆคนเขาออกไปเล่นนงเล่นน้ำเราไม่อินเลยเหรอมีน
คือจริงๆผมไม่ได้เล่นน้ำมาโห5-6 ปีแล้วมั้งครับจริงๆแบบว่า เหมือนเหนื่อยมากกว่าก็เลยแบบอยากพักครับผม
อ๋อ เก็บช่วงเวลานี้อย่างเต็มที่
ใช่ครับก็ถือว่าได้พักครับ
อืม ผลงานอื่นๆล่ะคะนอกจากพี่วันแล้ว
ก็ตอนนี้มี ละครนะครับผมเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับผมก็ตอนนี้ก็กำลัง
อ่า
ยังไงกำลังแบบว่าเข้มข้นครับผมเพราะแบบกำลังเฉลยปมต่างๆแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยครับ
อืมแต่ได้ข่าวว่ากระแสแรงตั้งแต่ EP แรกเลย
ใช่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับถือว่าดีใจครับที่แบบกระแสมาแบบว่าอยากให้แบบอ่าริวมินน้ำฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากแบบยังไงให้แบบส่งเสริมช่วยกัน support
อืมหลายคนก็พูดถึงเคมีเคใจระหว่างเรากับน้ำฟ้าอยู่
อ๋อครับผม
ยังไงบ้างคะตรงนี้
ก็จริงๆเป็นอีกคู่หนึ่งที่แบบว่า ออกแนวน่ารักครับผมซึ่งแบบว่า คือเหมือนความรู้สึกต่างๆเนี่ยแบบมันเกิดขึ้นโดยที่ทั้งสองคนไม่รู้ตัวครับผมก็อยากให้คนติดตามต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
อืมแต่คุณเชฟเองก็มีปมในใจ
ก็จริงๆถ้าคนดูตั้งแต่
ที่
EP แรกก็จะรู้เลยว่าแบบมีปมทั้งทางครอบครัวแล้วก็แถมยังต้องแอบเป็นเชฟเพราะเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบแต่พ่อแบบไม่ค่อยเข้าใจครับผม
กระแสละครดีมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่กระแสดีก็จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบทั้ง location แล้วก็อะไรต่างๆนี่คือแบบว่ามัน ยากในการถ่ายทำมากๆไม่ว่าแบบจะ3 2 1 action ปุ๊บเดี๋ยวมีเสียงเครื่องบินเสียงเรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือมัน ยากมากๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนครับที่ support เรื่องนี้นะครับผม
ได้เห็นกระแสในเป็นยังไงบ้างไหม
อะไรนะครับ
ตามอ่านบ้างไหม
ก็ตามอ่านนะครับผมก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าเอ้ยเอาละเริ่มพระเอกคิมหันเริ่มแบบว่าออกแสดงอาการหึงหวงแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบเคมีน่ารักมากริวกับมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักมาก
มีพูดถึงเคมีระหว่างเรากับ
ๆน้ำฟ้า
คุณริว
อ๋อริวเหรอครับก็
ใช่
ฉีกมากเลย
เคมีมันแปลกๆ
<laughs> ฉีกมากเลย
มันจะมีฉากที่ต้องปะทะกันอะไรแบบนี้มันเคมีมันแปลกๆ
อ๋อมันมีก็แรกๆก็เหมือนเราก็ยังไม่เคยแบบเคลียร์ใจตรงๆเพราะแบบเราไม่มีโอกาสได้พูดจริงๆแล้วว่าแบบเรารู้สึกยังไงครับผมซึ่งก็ตอนหลังๆก็ คือจริงๆแบบตอนหลังผมว่าน่ารักนะก็อยากให้ทุกคนแบบดูครับ
ในเรื่องจะมีโอกาสได้เคลียร์ใจกันไหมคะ
ก็มีครับผมก็จะเคลียร์ใจแบบรูปแบบไหนก็ รอดูเลยครับ
แสดงว่าความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ครับผมใช่ใช่
โอเคไว้ฝากผลงานแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ ฝาก The Tutor พี่วรรณมาสอนด้วยนะครับผม15พฤษภาคมนี้ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.